สวัสดีครับผม Jak Natthaphon ครับสำหรับท่อนโซโล่เมื่อกี้นะครับก็คือเพลงน้ำตาของปรีชาปัดภัยนะครับต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่เคยฟังแล้วก็ไม่รู้จักตัวศิลปินเลยนะครับแต่ว่าในคอมเมนต์ YouTube เนี่ยมีน้องๆคอมเมนต์ว่าให้พี่จักรโซโล่ cover เพลงนี้ให้ดูหน่อยนะครับผมก็งงว่าเฮ้ยเขาคือใครไปหาดูใน YouTube ก็รู้สึกว่าตัวเองนี่บ้านนอกนะยอดวิวเขาตั้ง23ล้านวิวนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแนวเพลงที่ผมมาไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นเท่าไหร่แต่พอได้ฟังแล้วก็ต้องขอคารวะ ทีมงานทำเพลงนี้ด้วยนะครับคือเพลงโคตรยากเลยครับโซโล่ยากมากก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแบบมีคนมาคอมเมนต์ว่าอยากให้โซโล่เพลงนี้นะผมก็นั่งแกะเมื่อกี้แล้วก็ซ้อมสักชั่วโมงนึงก็ถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะครับและไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเพลงนี้ค่อนข้างที่จะแบบมีไอเดียอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับในการโซโล่ทั้งเรื่องของเทคนิคแล้วก็เรื่องของการใช้สเกลต่างๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยเรามาพูดถึงท่อนโซโล่เพลงนี้กันดีกว่าครับว่าเขาใช้เทคนิคอะไรและเขาใช้สเกลอะไรเล่นบ้างนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตัวผมเนี่ยแกะเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ถูก 100% นะคือผมคิดว่าอาจจะไม่เป๊ะมาก 100% ถ้าใครเล่นตามเนี่ยก็อย่าเชื่อผมมากนะให้แบบลองไปฟังเองด้วยเพลงนี้อยู่ในคีย์ D นะครับซึ่งคีย์ D ก็จะเป็น relative กับคีย์ B minor ก็เหมือนแทบจะเป็นคีย์เดียวกันนะครับตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยเขาใช้สเกล D major pentatonic ครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู เนี่ยตรงนี้ครับก็คือ D major pentatonic ซาวมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พอต่อไปจากท่อนนี้นะครับเขาก็จะใช้เป็นพวกสเกล D major แต่ว่าก็จะมีเทคนิคการเล่นสายคู่ที่โน้ตมันติดติดกันมันก็จะได้ซาวอย่างเงี้ยครับ เอาแค่นี้ก่อนนะเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นสเกลทั้ง D major แล้วก็ D pentatonic รวมกันแล้วก็มีเทคนิคการเล่นสายคู่อย่างนี้เพื่อให้เกิดเสียงที่มันดูแบบ fade ๆกันนะครับเท่ดี ต่อไปนะครับก็จะเป็นเทคนิค sweep picking ครับ sweep picking ก็จะ sweep บนคอร์ด D major 9ถ้าเราเร็วมันก็จะเป็น แล้วก็ sweep เหมือนเดิมบน Triad A พอต่อมาก็จะ sweep กลับมาบนคอร์ด F sharp minor 7 นะ ถ้าผมเล่นต่อกันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ เท่มากยากด้วยนะ นั่งฝึกอยู่หลายนาทีเลย ต่อไปนะครับ ท่อนนี้นะครับก็จะเป็นสเกล B harmonic minor นะครับ เสียงจะเป็นอย่างนี้ ซึ่ง B harmonic minor sound scale มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาก็เอามาเล่นแบบนี้ ต่อไปนะครับก็จะใช้เป็นพวกสเกล major แล้วก็ pentatonic ท่อนต่อไปนะครับก็จะเป็นการเล่น Triad D major แล้วก็มีตัวเป็นแฟลต6ตัวที่ 1 ของ D ตัวที่ 3 ตัวที่ 5 ตัวแฟลต6แล้วก็สไลด์ไปตัวกลับไปตัวที่ 1 แล้วก็ตัวที่ 5 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกสเกลทั่วไปครับ ก็ยังอยู่ในสเกลอยู่ แล้วก็กลับมาเป็น B harmonic minor กับคอร์ด G major 7 มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ที่ผมบอก B harmonic minor แล้วก็สเกล ก็จะเป็นพื้นฐานของสเกลอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าเพลงนี้นี่ มีของเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเล่นช้าๆทั้งหมดให้ฟังนะครับ ซึ่งการเล่นช้าๆผมงงมากเลย ผมจะพยายามนะ ประมาณนี้นะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าการเล่นช้าๆยากกว่าการเล่นเร็วๆอีกนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ไอเดียอะไรจากเพลงนี้นะครับบางทีเนี่ยการที่เราอยากฝึกหรืออยากศึกษาเนี่ยการศึกษาจากเพลงจริงๆเนี่ยก็เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ผมทำบ่อยมากนะครับเราก็จะได้ไอเดียจะได้เห็นว่าเฮ้ยคอร์ดนี้เขาใช้สเกลนี้กับคอร์ดนี้เขาใช้สเกลนี้นะครับแล้วเราก็เอามา adapt เอามาพัฒนาเอามาปรับปรุงให้เป็นโซโล่ของเราได้ในการเวลาที่เราคิดท่อน improvise ของเรานะครับก็อาจจะ advance ไปหน่อยสำหรับคนที่แบบยังไม่คล่องเรื่องสเกลนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับดูคลิปกันไปก่อนดูให้มันชินให้มันได้ยินคำว่า major pentatonic harmonic minor ให้ได้ยินศัพท์ดนตรีแล้วเราเริ่มสร้างความเคยชินกับมันเยอะๆครับแล้วเดี๋ยวยังไงมีโอกาสนะผมจะพยายามทำให้เป็นแบบว่าคลิปแบบ basic เลยตั้งแต่ต้นเลยนะครับจะพยายามทำนะครับยังไงคลิปนี้ก็คิดว่าให้เพื่อนๆปวดหัวกันมากพอแล้วก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้มาได้ชมกันอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ